สวัสดีค่ะวันนี้น้องจุนจะพาเพื่อนๆมาที่นี่
ไปที่ไหน ไปที่ไหน
ที่ไหนครับ
ที่อยู่ปูปัก
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครนี่ไงป้ายอยู่ข้างหลังหนูลูก
นี่ไงข้างหลังนี่ไงลูกข้างหลังนี่ไง
นี่ไง
นี่ไงใช่ไหม
แล้วก็ไปกันเถอะ
ไปเราก็ไปกันเถอะ เฮ้ยเขาให้เข้าชมฟรีด้วยนะครับ ว้าว อันนี้มันปลาอะไรลูก ฮะ ไหนดูสินี่ปลาอะไรเนี่ย เหมือนสนามหลวงสองไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ว้าวไหนไปดูตู้นู้นดิตู้แรกดิลูกมีตู้แรกมีอะไรเนี่ย อุ้ยมีนี่ นี่ไง
เลยอ่ะเขาหนีไปแล้วอ่ะ
เขาหนีไปแล้ว ไหนต้องเป็นมันดูดิ
แล้วตรงนี้ว่าฝั่งนี้เต็มเลยอ่ะ เขาหนีไปแล้ว พันอยู่เนี่ยเต็มเลยป๊า
ไหนไหนไหน
เนี่ยเขาพันอยู่เนี่ย
อ๋ออุ้ย เออเขาพันอยู่ตรงนี้ลูกเห็นป่ะ
เห็น
อืม
ว้าว
เขาไม่แอบอยู่ในนี้เต็มเลยอ่ะ
แฝงตัวเขาแฝงตัวใช่ไหมลูก
ในท่อก็มีนะป๊า
เฮ้ยมันมีหนวดด้วยอ่ะ
อะไร
ชื่อปลาอะไรไม่รู้เขาเขียนว่าปรับปรุงอยู่ แต่ไปดูตรงนี้ลูก
ซับหัว
นี่ หอยกระโจงโดง หอยโข่งทะเลลูก
มันมันขยับไม่ได้อะ
นี่ มีแค่นี้เลยหอยโข่งทะเลนะ ตู้นี้อะไรเนี่ย อุ้ยตู้นี้ปูม้าลูก ปูม้าปูคอนกรีตปูกางเขน ยัมมี่ไหม
ยัมมี่
ยัมมี่เลยใช่ไหมดูดิ ว้าวตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ไหน อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ปูม้า ปูม้า เฮ้ยปูม้านี่ไง ใช่เลยใช่ไหม ว้าว เห็นไหมน้องตุ้นเห็นปูม้าไหมครับ มีเยอะป่ะมีเยอะป่ะมีเยอะไหมลูก มีเยอะไหม ใช่มีกล้ามไหนกล้ามไงกล้ามไง อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้กั้งมาแล้วกั้งกั้งลูกกั้ง มีกั้งกระดาน กั้งกระดานนี่ไงลูก
โอ้จะกัดหมาเลย
โอ้นี่คือกั้งกระดานเนาะ ไปไปจะไปไหนต่อ ตู้นี้อ่ะลูกตู้นี้อ่ะ ตู้นี้อ่ะลูก กั้งตั๊กแตน ดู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 
นี่ไงเป็นตัวเล็กนะเป็นตัวเล็กตัวเล็ก
เคยเห็นกั้งว่ายน้ำไหมลูก นี่ไงเห็นเปล่า นี่ในตู้นี้เลย โอ้ยเขาว่ายตีลังกาเขานอนหงายว่ายได้ด้วย อันนี้ตู้อะไรเอ่ย เอาเขาบอกตู้กุ้ง ตู้กุ้งมีกุ้งไหมลูกไหนดูสิ มีแต่วิญญาณเปล่า <laughs> นี่ เขาบอกปลากระพงขาวเหรอใช่เปล่า
มันใช่หรือเปล่ามันไม่น่าใช่หรือเปล่า
มันเป็นอาจจะเป็นลูกหรือเปล่าไม่รู้สิ นี่ไม่แน่ใจ โอ้ตัวจิ๋วๆงั้นเลย ไปไหนต่อลูกไปไหนต่อ นี่นี่น้องตุ้นน้องตุ้นเอาปลาปลาคาร์ฟจักรพรรดิไหม โอ้ยนี่ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ โอ้สวยไหม สีอะไรเนี่ย สีขาวเลยเนาะ
เขียวกับสีขาว
ว้าวสวยมากเลย
ไปไหนไปไหนต่อ
นี่ไงปลาตะเพียนนี่ไง แบบพรหมลิขิตเลยหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมหมาม้า
ไม่ใช่ผมเป็นปลาหมูตก
ปลาตะเพียนนี่แบบแบบพรหมลิขิตเลยป่ะ เห็นปลาตะเพียนป่ะลูกดู
เห็นตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่เนาะ ไหนปลาตะเพียนตัวไหนไหนชี้ดูหน่อย เยอะมากเลยเนาะ
ปลาโลมิ น้ำปลาโลมิ
มีปลาโลมิดด้วยเหรอเฮ้ยตู้นี้อ่ะตู้นี้อ่ะ นี่ปลาอะไรเอ่ย ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับ เขาให้ยืนดูลูกนี่ไง โอ้สวยไหม ดูน้องต้นดูแล้วมาดูทางนี้ลูก ไปดูทางนู้นไหมไปดูตู้ดูตู้ไหม ปลาการ์ตูนลูกน้องตุ้นมีปลาการ์ตูนด้วย ใช่ ใช่เปล่า ปลานีโม่เขาต้องอยู่ในน้ำเค็มเปล่า นี่ ปลาการ์ตูนสีส้มขาว คุณบอกว่าปลานีโม่ใช่ไหมลูก นี่ก็นีโม่ อะไรนะ ปลา ปลาการ์ตูนสโนว์เฟกเมื่อกี้ก็สโนว์เฟกเหมือนกันแต่เป็นสีส้ม นี่สีอะไรนะนี่สีดำใช่ไหม อันนี้ก็เป็นปลาการ์ตูนนี่ ปลาการ์ตูนค่อนข้างเยอะเลย ปลาสลิดหิน
ไม้เดียวเองอ่ะ
ก็มานามมานาไม้จิ้มฟันไง
ปลาจิ้มฟันจระเข้ ตัวนิดเดียว
อันนี้ปลาสิงโตน้องตุนมาดู เนี่ยปลาสิงโตลูก
สิงโตน้อย
สิงโตอยู่ในน้ำไงอันนี้มันเป็น fish lion fish
ไลออนหมาหมา
ใช่ไหม
ไลออนหมาหมา
ไหนตู้นี้ตู้นี้มีอะไรเนี่ยตู้นี้มีอะไรเนี่ย โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
เขาว่ายน้ำแบบตั้งตรงอ่ะน้องตุน
อ๋อ อ๋อ
มากเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้ปลาอะไรนะ ปลาใบมีดโกนอ๋อ
ปลาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
โอ้ยน้องตุ้นไปดูสิ นี่ไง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 โอ้โหตรงนี้ก็เต็มเลยลูก โอ้ตรงนี้ก็เยอะเลย น้องตุ้นดูดิสวยไหม ครับผม อุ้ยอันนี้ปลาหมอสีลูก ปลาหมอสี เยอะไหม
นี่
โอ้นับได้ไหมเนี่ย นับไม่ได้ให้มันเยอะมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้หนาแน่นมาก นี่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 ป๊าขอดูตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ที่ปลาอะไรนะ ปลาแรด โอ้น้องไหนดูน้องตุ้นยืนคู่กับปลาแรดดิลูก
ตัวใหญ่ไหมใหญ่กว่าหนูไหม
ใหญ่กว่าหนูอีก
ใหญ่กว่าหนูเหรอ
ลองเทียบมาสิ
โอ้ยหมาหมาตัวใหญ่กว่า
วันนี้
ปลาแรดเขาเอาหันหลังให้เราลูก
ตัวของเราอ่ะน้องตูนเราอ่ะ ขอบดูดิ
ไปต่อไปก็ไปอุโมงค์กันเลย เฮ้ยน้องตุนนี่ นี่เราเพิ่งกินเมื่อวานเลยวะเนี่ย น้องตุนครับอันนี้อะไรลูก ตอนนี้เป็นอควาเรียมมาใช่ไหม ใช่อันนี้เป็นอุโมงค์ปลาเนาะ ไหนไหนยืนชี้ดูปลาให้หน่อยสิครับไหนปลาอยู่ไหน
ปลาเยอะมากเลย
หรอ
ใช่
ไหนปลามีปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ยปลากระพงวะเนี่ย
ใช่ ปลาช่อนใหญ่มาก
เป็นไงปลาเยอะไหมครับอุ้ยนู่นน่ะน้องตุ้นปลามาเต็มเลย
แล้วก็ปลาอยู่ข้างบนด้วย
อุ้ยข้างบน อุ้ยอันนี้ปลาอะไรเนี่ย โอ้ ไหน ดูก่อนเดี๋ยวดูนี้ก่อนดูนี้ก่อน นี่อะไรเนี่ยนี่ปลาผีเสื้อลูก ปลาผีเสื้อ นี่นี่ปลาผีเสื้อมิดว่ายเร็วมาก ปลาสลิดทะเล ใช่ไหมไหนดูปลาสลิดทะเลไหนอยู่ไหนลูกอุ้ย
เน้นเน้น
ว้าวเยอะไหม
เน้นเน้น ตัวเล็ก
เหมือนในการ์ตูนเลยไหมลูก เนี่ยตัวนี้เหมือนในการ์ตูนเลยตัวสีขาวอะลูกเนี่ย
อ๋อตัวนี้เหรอ
นู่นน่ะตัวนู่นน่ะ ไหนไหนไหนน้องตุ้นมาดูดิไหน
ป๊ามีเต่าด้วยนะเห็นแต่หัวอย่างเดียว
เออโอเค อันนี้ปลาอะไรน้องตุน น้องตุนครับอันนี้ปลาอะไรเนี่ย ดูดูปลาเขาดิปลาโนเลยเนี่ยโนรีขี้ยาวอุ้ยขี้เขายาวไหม ยาวไหมลูก
มากเลย
โอ้ นี่ก็เป็นเต่า อันนี้ฟอสซิลจริงไหมเนี่ยหมาม้า ตัวนี้น่าจะฟอสซิลจริงเปล่า
น่าน่าจะจริงตัวนี้ไม่น่าจริง
มีฟอสซิลด้วย นี่แล้วก็ดูการกำเนิดเต่าเห็นไหมเนี่ยการกำเนิดเต่าเนี่ยลูก
มีอวัยวะภายในด้วยนะ
อวัยวะภายในเต่ามะเฟือง
ลูก นี่มีเต่ามะเฟือง
เห็นเต่าเปล่า เยอะไหมครับน้องตุน โอเค ใช่เนี่ยเต่ามะเฟืองเนี่ยตัวเนี้ยน้องตุน นี่ โอ้
เนี่ยข้างซ้ายค่ะน้องแมงกะพรุนอ่ะประกอบไปด้วยน้ำเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถ้าเขาไม่มีน้ำเขาก็ตายลูกกันเนี่ย
ตัวก็จะนิ่มๆ
jellyfish เนี่ย jellyfish ใช่ไหม
นี่มันจะมีหลายสายพันธุ์ไงลูก มีสามสิบเอ็ดชนิดเลย มันเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง มีพิษ
พิษ
ถ้าน้องตุนไปโดนอ่ะน้องตุนก็จะเป็น
คัน
ร้อนอ่ะ
อืม
นี่วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเขาให้ใช้น้ำส้มสาย่ชูอ่ะ
นี
เท
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ ถุงมือแล้วก็ราดด้วยน้ำเปล่าสิบ เดี๋ยวไม่ถูก
ก็บริเวณนี้เขาแจ้งเตือนเขาจะมีป้ายไงลูกเขาจะมีป้ายแบบนี้ไง ใช่ไหม ไป ไหนออกไปไหม เออ ไปก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับน้องตุน
ไม่ไม่ให้จับจับไม่ได้อยู่แล้วลูก เนี่ย พริกคืออะไรอ่ะอันนี้สีเยลโล่เลยรู้ป่ะ เขาเรียกว่าแมงกะพรุนไฟ
แมงกะพรุนมันก็เป็นปลาแบบนี้เหรอ
หน้าตาเป็นแบบนั้นนะลูกมีสามสิบเอ็ดชนิดอะ ดี เอ็น เอ
น้ำเขาจะเป็นแบบนี้เหรอ
นี่
ใช่ก็เทน้ำส้มสายชูตรงที่เราเดินอะตรงพริกอะ
ไปไปย่างไปไปดูสินอกมีอะไรอีก นี่มีอีบุ๊กด้วย สามารถสแกนได้เลย ไป
สนุกแต่มัน
มันพริกเล็กไปหน่อยใช่ไหม
ใช่แต่มันก็จะมีปลาหมึกด้วย
เอ้ยปลากระพรุนไอ้ยแมงกะพรุนอธิบายเรื่องแมงกะพรุน
ใช่
มีแมงกะพรุนมีปลาใช่ไหม
ไม่ไม่มีปลาหมึก
แล้วก็ แล้วก็มันจะจับไม่ได้นะแต่มันจะ
ใช่แมงกะพรุนจับไม่ได้เนาะ
ใช่ แต่มันก็จะไปช็อตตรงนี้
อืมอ่าโอเคเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
โอเค
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะเพจ My name is tun นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย